อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ ห้าสิบแปด ขอโทษ คลื่นถาโถมพลังหยวนที่น่าขนลุก เกิดเสียงดังปั้ง เย่เหวยถูกแรงสั่นไหวกระแทกลอยไป ความเจ็บปวดจากการโจมตีที่กระทันหัน ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าอวัยวะภายในกระจัดกระจาย เย่เหวยรีบกินยาตันเข้าไป นั่งขัดสมาธิอยู่ไกลๆ ฟื้นฟูพลังหยวน นี่มันเกิดอะไรขึ้น เย่เหวยมองอย่างสงสัย มองหลินจือเหยียนที่นั่งอยู่ไกลๆอย่างไม่ขยับ เพราะความเจ็บปวด ใบหน้าที่แสนงดงามของนางจึงดูหน้านิ้วคิ้วย่น ทำให้เย่เหวยเห็นอกเห็นใจ หลินจือเหยียนในตอนนี้จะต้องได้รับความเจ็บปวดที่หนักอึ้ง ในตอนที่อัครเซียนจำนวนมหาศาลเหล่านั้นก็หดตัวกลับมา ค่อยๆจางเข้าไปในร่างของหลินจือเหยียน คลื่นพลังหยวนที่รุนแรงก็หายวับไปในพริบตา ในเวลาสั้นๆ ดูเหมือนอากาศรอบๆจะถูกชำระ สีหน้าของหลินจือเหยียนทวีความเจ็บปวดมากขึ้นจนเห็นได้ชัด ริมฝีปากสีชมพูอวบอิ่มมีเลือดไหลออกมา ใบหน้าซีดราวกับกระดาษ ร่างกายสูญเสียการทรงตัวในทันที แล้วล้มลงไปข้างๆ เมื่อเห็นฉากนี้ สีหน้าของเย่เหวยตกใจ รีบยืนขึ้นมา เดินไปทางหลินจือเหยียน พยุงนางขึ้นมา หลินจือเหยียนในตอนนี้อยู่ในสภาพที่อ่อนแอและไร้เรี่ยวแรงอย่างสิ้นเชิง นางฝืนลืมตาขึ้นมา มองเย่เหวย ถามอย่างอ่อนแรง เย่เหวย เจ้าเข้ามาได้อย่างไร ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม สีหน้าของหลินจือเหยียนเลือนลางเต็มที มือของเย่เหวย หลินจือเหยียนกำไว้แน่นในใจ สั่นชีพจรของหลินจือเหยียนอ่อนลงมาก ราวกับใยแมงมุม อาจจะหยุดได้ตลอดเวลา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เย่เหวยสังเกตเห็น แขนทั้งสองข้างของหลินจือเหยียนมีตราผนึกบางๆ ที่หายเข้าไปในผิวหนังที่ขาวนวล หากไม่สังเกตอย่างละเอียดแล้วก็ ก็จะมองเห็นได้ยาก ราวกับเป็นตราผนึกที่ลี้ลับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของหลินจือเหยียน เหตุใดถึงได้เป็นเช่นนี้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดมาก เย่เหวยรีบอุ้มหลินจือเหยียน พานางไปพักผ่อนบนเตียงนุ่มๆที่อยู่ข้างๆ หลินจือเหยียนสวมเพียงผ้าไหมโปร่งที่เปียกโชกไปด้วยเหงื่อจนมองเห็นทะลุ สัดส่วนเว้านูนของร่างกายก็มองเห็นได้ชัด หน้าท้องที่ขาวเนียนและแบนราบ บริเวณนั้นอวบอูมขึ้นมา ขาอันเรียวยาว ยังมีเนินอกที่น่าภูมิใจ ทุกสัดส่วนต่างปล่อยเสน่ห์ที่เย้ายวนเย้าใจ ทำให้ใจของเย่เหวยเต้นแรงขึ้น แต่เย่เหวยไม่มีเวลามาคิดอกุศล เขารีบนำยาตันอยู่รุ่นที่ช่วยบำรุงจุดชีพจรให้หลินจือเหยียนกิน แม้ว่ายาตันอยู่รุ่นจะธรรมดาและราคาถูก แต่ฤทธิ์ของยามีผลดีเยี่ยมต่อจุดชีพจรที่บาดเจ็บ น้ำ หลินจือเหยียนพูดในลำคอ เหงื่อไหลคลายย้อยจำนวนมาก หลินจือเหยียนจึงอยู่ในสภาวะขาดน้ำ เย่เหวยลงไปหยิบน้ำอุ่นชั้นล่างขึ้นมาหนึ่งขวด แล้วพยุงหลินจือเหยียนให้นางค่อยๆดื่มน้ำ รับรู้ได้ถึงร่างกายของหลินจือเหยียนในชุดผ้าไหมที่เปียกโชกที่เต็มไปด้วยเหงื่อนั้น เย่เหวยปล่อยพลังหยวนออกมาเล็กน้อย ทำให้ชุดที่เปียกโชกนั้นแห้งไวขึ้น ใต้เสื้อผ้าที่แสนงดงามทั้งหมดจึงมองไม่เห็นอีกต่อไป เย่เหวยสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วนั่งข้างๆหลินจือเหยียน หลินจือเหยียนหลับไปแล้ว หายใจแผ่วเบา แม้แต่ลมหายใจยังอ่อนแอ แต่อย่างน้อยก็ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต ในใจของเย่เหวยเต็มไปด้วยความสงสัย ตัวของหลินจือเหยียนมีความลับมากมาย ทั้งสถานะที่ลึกลับ ตราผนึกอลี้ลับ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด หลินจือเหยียนจึงอยู่ที่เมืองเล็กๆอย่างเมืองชิงเย่นี้ เหตุใดนางจึงไม่อยู่กับบิดามารดา มองหลินจือเหยียนที่ตาสองข้างปิดสนิท ถึงแม้สีหน้าจะไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่ก็ยังมีความดึงดูดใจที่ปิดไม่มิด เย่เหวยจึงคิดขึ้นมาได้ในทันที จะต้องมีสักวันที่หลินจือเหยียนจะจากไปจากเมืองชิงเย่เพื่อกลับตระกูลของนาง เย่เหวยในตอนนั้นจะมีคุณสมบัติที่จะเดินเคียงข้างนางหรือไม่ ในใจของเย่เหวยก็หม่นหมองลง แต่ที่มีมากกว่าจนยากจะข่มไว้ก็คือ ความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น ข้าคือศิษย์ผู้สืบทอดของปรมาจารย์อี้ ข้าไม่เชื่อว่าในอนาคตของข้านั้นจะอยู่แค่เมืองเล็กๆอย่างเมืองชิงเย่ และข้าไม่เชื่อว่าตนจะทำได้เพียงแค่เฝ้าชื่นชมพี่หลินจือเหยียนตลอดไป หลินจือเหยียนอยู่ในสภาวะสลบมาตลอด เย่เหวยก็ปกป้องหลินจือเหยียนข้างๆมาตลอด ทั้งป้อนยาตันกับน้ำให้หลินจือเหยียนอย่างไม่หยุดหย่อน ภายใต้การดูแลเอาใจใส่ของเย่เหวย ก็ผ่านไปสิบกว่าชั่วยาม ในที่สุดหลินจือเหยียนก็มีทีท่าว่ากำลังฟื้นฟูอย่างช้าๆ ดูเหมือนจะหลับลึกไปนานแสนนาน หลินจือเหยียนราวกับมีฝันที่ยาวนาน นางฝันถึงตำหนักที่กว้างขวางใหญ่โต ฝันถึงสายตาที่เป็นห่วงของบิดามารดาของนาง ฝันเห็นตระกูลของนาง จนถึงตอนสุดท้าย ดูเหมือนนางจะฝันเห็นเย่เหวย หลังจากมาที่เมืองชิงเย่ ถึงแม้หลินจือเหยียนจะเริ่มเรียนที่สำนักหนานซิง แต่นางก็อยู่คนเดียวพักคนเดียวมาโดยตลอด ถึงจะมีบุรุษมากมายมั่นใจในตัวนาง แต่นางก็รักษาระยะห่างเสมอต้นเสมอปลายกับบุรุษเหล่านั้น จนได้มาพบกับเย่เหวย อย่างแรก หลินจือเหยียนชื่นชมในความสามารถของเย่เหวย ประหลาดใจในตัวของเย่เหวย ที่ร่ำเรียนความรู้อัครเซียนมามากมาย และยังชื่นชมเย่เหวย ที่ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ บางทีอาจเป็นเพราะเย่เหวยที่อายุน้อยกว่านางสองปี หลินจือเหยียนจึงไม่ได้พึงระวังเย่เหวยมากนัก เกิดเป็นความห่วงใยของพี่สาวและน้องชาย ไม่ทันรู้สึกตัว ในเมืองชิงเย่นี้ เย่เหวยได้กลายเป็นส่วนหนึ่งคนที่สนิทที่สุดของหลินจือเหยียน หลินจือเหยียนยังคงฝัน นางยังคงฝึกฝนอย่างหนัก ตราผนึกโจมตีกระหน่ำร่างกายภายใน จนสุดท้ายเกิดวิกฤต ทะเลจิตผิดปกติ พลังหยวนคลุ้มคลั่ง นางพยายามชี้นำพลังหยวน จนในที่สุดมันก็หวนกลับมา แต่ร่างกายของนางใกล้จะหมดแรงล้มลง เสื้อผ้าก็โชกไปด้วยเหงื่อจนมองเห็นทะลุ ดูเหมือนจะฝันถึงตรงนี้ แล้วเย่เหวยก็เข้ามา เสื้อผ้าร่างกายที่เปียกโชกเต็มไปด้วยเหงื่อที่มองเห็นทะลุ ถูกเย่เหวยมองเห็นแล้ว ในใจของหลินจือเหยียนเขินอายและประหม่า ทำไมถึงได้ฝันแปลกๆมากมาย หลินจือเหยียนคิด แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น แสงที่ลอดเข้ามาทำให้นางต้องหรี่ตา พี่หลินจือเหยียนฟื้นแล้วเหรอ เย่หยางทำอย่างดีใจ จึงรีบยืนขึ้น ร่างกายพี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม เสี่ยวเหวย หลินจือเหยียนอึ้งเล็กน้อย เย่เหวยอยู่ที่นี่จริงๆ นางจึงคิดได้ในทันทีว่านั่นไม่ใช่ความฝัน ก่อนที่นางจะสลบ นางเห็นเย่เหวยจริงๆ นางก้มหน้ามองชุดที่ร่างกายของตัวเอง บนร่างของนางมีผ้าห่มคลุมไว้ผืนหนึ่ง ความรู้สึกของร่างกายที่บอกนาง นอกจากชุดผ้าไหมบางๆแล้ว นางไม่ได้ใส่อะไรเลย ใบหน้าของหลินจือเหยียนร้อนฉ่าขึ้นมาในทันที คิดคิดแล้ว นั่นไม่ใช่ความฝัน เย่เหวยเห็นแล้วจริงๆ โตมาจนถึงบัดนี้ ไม่มีสักครั้งที่จะแต่งกายน้อยชิ้นถึงขั้นเพียงนี้ต่อหน้าบุรุษ ในใจของนางซับซ้อนขึ้นมาในทันที นางฝึกฝนในเรือนของตัวเอง ประตูใหญ่ปิดอยู่ เพื่อให้กำลังภายในได้ปลดปล่อยเต็มที่ จึงได้แต่งกายชุดใหม่ที่โปร่งบางจนแทบมองเห็นทะลุ ใครจะคิดว่า เย่เหวยจะรีบร้อนเข้ามาด้านใน เมื่อเห็นการแสดงออกทางอารมณ์ของหลินจือเหยียน เย่เหวยจึงระแวง เขากังวลว่าพี่หลินจือเหยียนจะเข้าใจผิด จึงรีบอธิบาย พี่หลินจือเหยียน ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าอยู่นอกเรือนรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังภายในที่มหาศาล ที่ทรงพลังมากกว่าขอบเขตจอมยุทธ ข้านึกว่าท่านจะถูกโจมตี ดังนั้นจึงพังประตูเข้ามา ไม่คิดว่า เมื่อได้ยินคำอธิบายของเย่เหวย หลินจือเหยียนจึงเข้าใจ แต่ถึงเย่เหวยจะไม่ได้ตั้งใจ ร่างกายนางตั้งแต่บนลงล่างก็ถูกเย่เหวยเห็นหมดแล้ว นางจะกล้าสู้หน้าเย่เหวยได้อย่างไร เย่เหวยท่าทีงุ่มง่ามจนจะบ้าตาย ในใจของเขากังวลแทบจะทนไม่ไหว หลินจือเหยียนคงจะไม่โกรธเขาจนไม่สนใจเขาอีกต่อไปหรือ ในเมื่อโดนบุรุษมองเห็นร่างกาย เรื่องนี้คงไม่อาจปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆ ข้าขอโทษ เย่เหวยก้มหน้าแสดงความขอโทษ